ก็ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ของโหมดดวลข้ามเซิร์ฟนะ จะเป็นการเจอกันของพลัง 100 ล้านด้วยนะครับ ก็คนแรกนะครับคุณนารุโตะนะพลัง 108 ล้านนะครับเลเวล 129 ตัวละครอย่างนกฟินิกซ์นะครับแฟลชประกายแสงกาโลโกคิสึเกียโลและก็เจ้าเกเรกุนชุบนะครับก็เป็นร่าง2ยกทีมผู้ชม แล้วก็เป็น 5 ดาว 5 ดาวม่วงยกทีมนะครับเขาเนี่ยเป็นแชมป์มาบ่อยมากถ้าใครที่ดูช่องผมบ่อยๆนะครับก็คือคุณนารุโตะเนี่ยได้แชมป์แทบจะทุกรอบนะแต่ว่าก็มีหัวหน้ากิลด์เราเนี่ยที่มาโค่นเขาบ่อยๆนะครับ นี่นะครับก็หัวหน้ากิลด์แล้วนะกับพลัง 124 ล้านนะครับตัวละครอย่างนกฟินิกซ์นะครับกาโร่เนี่ยเป็น 6 ดาว 5 ดาวม่วงนะครับแฟลชประกายแสงโกเคสึเกียโลและก็เจ้าเกลือกันชุมนั่นเองนะครับพลังเยอะมาก ก็ต้องมาลุ้นครับว่าหัวหน้ากิลด์เราจะโค่นคุณนารุโตะได้ไหมหรือว่าคุณนารุโตะเนี่ยจะชนะพลังที่มากกว่าได้ไหมนะครับกาโร่ฝั่งของคุณหัวหน้ากิลด์เราเนี่ยเขาคืออะไรนะ Lady Black ใช่ไหม นะครับ ก็เขาชื่อ Lady Black นะครับน่าจะเป็นผู้หญิงแหละมั้ง ก็โจมตีไปก่อนนะครับจากฝั่งคุณนารุโตะนะครับโจมตีใส่กาโร่ไปนะครับเป็นเป้าหลักเนาะต้องวัดดวงเลยครับว่าเกียโรเนี่ยจะปิดโดนตัวละครตัวใดนะครับหลังจาก turn ที่2นะมันจะเป็น meta ที่วัดดวงกันสุดๆเลยแหละคุณผู้ชม ต่อมาครับฝั่ง Lady Black นะครับโจมตีมาจากแฟลชประกายแสงนะสร้าง damage ไปที่ 10 ล้านนะครับเป้าหลักเป็นกาโร่โดน damage เพิ่มเติมไปที่3ล้าน4นะครับแต่ว่ายังมีลูกน้องของโกเกสึอีกา3ขาเนี่ยในการรับ damage กันอยู่นะก็ยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะครับจากนั้นมาก่อนเลยครับ ulti ของเกียโรครับเลือกปิดตัวก่อนครับ33 ล้าน damage แล้วปิดถูกตัวด้วยนะครับโดนเจ้าเกียโรฝั่งตรงข้ามคุณผู้ชม โอ้โหถือว่าฝั่งของคุณนารุโตะเนี่ยดวงดีใช่ย่อยเลยครับเนื่องจากได้ปิดฝั่งคุณ Lady Black ก่อนนะครับ โอเคครับเกียโรฝั่ง Lady Black เนี่ยทำได้เพียงแค่ heal เท่านั้นนะฮะ ไม่ได้โจมตีด้วย ulti นะครับแต่ว่ายังมีการโจมตีด้วยเชิงเทียนอยู่นะก็คือมันสามารถระเบิดแล้วก็ ulti ได้นะครับ ไปต่อเลยครับเจ้าเกเรกอนชุบครับ buff สีแดงลงมาก่อนเลยครับที่6ล้าน2นะครับกระหน่ำสีแดงมาแล้วครับกับการบวก damage นะเอาเลยครับเชิงเทียนระเบิดไปก่อน1เล่มครับจากนั้น ulti ไปแล้วครับจากเกียโรฝั่ง Lady Black ฮะแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นการ ulti จากเชิงเทียนนะครับแล้วปิดนกฟินิกซ์กาโร่และเจ้าเกียโรนะครับปิดตัวละครไม่สวยเลยคุณผู้ชม เนื่องจากกาโร่เนี่ยมันใช้ผลของ passive อยู่แล้วนะครับเจ้านกฟินิกซ์เนี่ยก็ใช้ผลของ passive ในการตายเกิดอยู่แล้วถือว่าไม่แจ๋วฮะ ไปครับแต่ว่ายังดีครับมีโกเคสึได้เหยียบอยู่นะครับอยู่ที่40ล้านนะครับเลือดของโกเคสึตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ23ล้านนะเลือดเยอะมากนะครับ ไปต่อครับโจมตีไปฮะ โจมตีไปเชิงเทียนใครระเบิดหรือเปล่า ยังไม่มีเชิงเทียนใครระเบิดนะครับกาโร่โจมตีปกติไปนะครับแต่ว่าแฟลชประกายแสงเนี่ยมันมีหลบหลีก 70% ไงเข้ายากหน่อยนะ ไปโกเกสึครับฝั่งนารูโตะฮะได้เหยียบคืนมาครับ78ล้าน damage นะครับกับการ buff สีแดงเนาะ แรงกว่าฝั่งคุณ Lady Black นะครับหัวหน้ากิลเราจะไหวไหมเนี่ย เอ้ยเชิงเทียนระเบิดไปแล้ว เอาเลยครับโดน ulti คืนมาบ้างครับเข้าไปที่เท่าไหร่บับ28 ล้านนะปิดตัวละครตัวอะไรวะเนี่ย ฝั่งคุณเลดี้แบล็กนะครับก็ส่วนคืนเหมือนกัน เข้าไปที่25 ล้านนะครับ กาโลโกเกสึโนฟินิก ฝั่งนี้ล่ะ โอเครอบนี้ถือว่าฝั่งของคุณเลดี้แบล็กเนี่ยปิดตัวละครดีนะครับได้ปิดโกเคสึเนี่ยก็ถือว่าแจ๋วแล้วไปครับ ulti ของเกียโรครับเชิงเทียนระเบิดอีกหนึ่งเล่มแม่โดนตัวอะไรโอ้โดนเกียโรด้วยครับสวยมาก กาโลตามไปครับที่7 ล้าน 6ครับ ไอ้กาโลฝั่งคุณนาโตะโดนกาแบบนี้ไม่ดีนะฮะ กาวใส่เจ้าเกลิกุชุบด้วยนะครับ14 ล้าน damage กาโลนี้ไล่เพลินเลยครับเนื่องจาก meta ของเกียโรเนี่ยกาโลมันก็ชิวฮะ ไปครับ ulti จากเกียโรอีกหนึ่งครั้งครับเชิงเทียนระเบิด24 ล้าน damage นะครับปิดหมดหรือเปล่าเนี่ย เหลือนกฟินิกส์นะครับกาโลตามไปกาวใส่นกฟินิกส์นะครับ12 ล้าน damage โอ้โหกาโลนี่เป็นตัวละครที่เฉิดฉายมากนะครับในคอของเกียโรไม่ใช่ฮะ ใน meta ของเจ้าเกียโรร่าง2นะครับกับการปิด ulti เนาะกาโลกับนกฟินิกส์เนี่ยเป็นตัวละครที่เฉิดฉายจัด ไปครับ ulti ของเกียโรครับบึบเข้าไปครับ22 ล้าน damage ปิดหมดทุกตัวไหมเรียบร้อยนะครับปิด5ตัวแฟลชประกายแสงไม่โดนนะครับน่าจะมีผลจากหลบหลีกด้วยหรือเปล่า ไปครับ17 ล้าน damage ครับจาก ulti ของแฟลชประกายแสงนะครับกาโลก็โดน damage เพิ่มเติมไปเกงลีกุนชุบโดนเจ้ากวาโลของฝั่งคุณนารุโตะเกาไปนะฮะ เหลือไม่ท้อคนละกี่ครั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับน่าจะใกล้หมดกันแล้วแหละนะครับเนื่องจากลูกน้องของเจ้าโกคิสึเนี่ยก็ตายกันไปเยอะมาก ไปครับเกียร์โล ulti ลงมาครับ ระเบิดไปที่16 ล้าน damage นะครับเชิงเทียนของฝั่งคุณนารุโตะเนี่ยยังเหลือ2เล่มนะ โอ้หนักนะครับรอบนี้ หัวหน้ากิวเราโดนหนักเลยอะ โอ้โหและเชิงเทียนระเบิดรัวๆเลยครับ เกียร์โล ulti รัวๆบึ๊บ23 ล้าน damage ปิดหมดทีไหม เหมือนจะไม่ได้ปิดนกฟีนิกซ์กับโกเคสึนะครับมันโดนตัวซ้ำอ่ะ ก็ยังรอดไปอยู่นะครับ เอาละนะครับโกเคสึได้เหยียบอยู่นะถือว่าดีอยู่นะครับกาโลตามไปเกาครับ13 ล้าน damage เอาแล้วเป็นฝั่งคุณนารุโตะนะครับที่ใช้ผลการตายเกิดของนกฟีนิกซ์ก่อน อ๋อโกเคสึฝั่งเราก็โดนปิดนี่ว่าฝั่งคุณนารุโตะไม่ใช่ฝั่งคุณเลดี้แบล็กนะครับหัวหน้ากิลเราอะ ก็โดนปิดไปเหมือนกัน กาโลตามไปเกา27 ล้าน damage คุณผู้ชมเกาแรงมากครับ ไปฮิวขึ้นมาหน่อยครับโกเคสึแทงเข้าไป จิ้มไปต่อครับ ตอนนี้เนี่ยเชิงเทียนมันหมดแล้วนะ ก็เลยต้องรอวัดกันเรื่องของ ulti ของเกียโรแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่าแรงจัดเลยว่ะ54 ล้าน damage นะครับ โดนบึ้บไปแค่แรงบิด กาโลก็เกาไปเรื่อยๆครับ รอบนี้เนี่ยต้องวัดแล้วครับหลังจาก turn 3เนี่ยเชิงเทียนมันจะหมดแล้วนะครับมันต้องวัดแล้วว่าการปิด3ตัวเนี่ยมันจะโดนตัวอะไรครับอีกเป้าหมายอีก2อันที่สุ่มไปเนี่ยเพราะเป้าหลักมันก็เป็นตัวละครแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมก็คือข้างหน้าเรา นะครับไปครับแฟลชประกายแสงครับ ulti หน่อยละกัน ลงมาที่12 ล้าน damage นะครับ โอเค สับประกายแสงก็สวนกลับมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่สามารถ ulti ได้ไงกาโร่ตามมาเกาที่10ล้าน damage นะแล้วฝั่งคุณนารุโตะเนี่ยเกาถูกตัวด้วยนะครับเกาโดนเกลิกุนชุบเกาโดนกาโร่ ไปเกียร์โร ulti ปิดเข้าไปครับ45ล้าน damage เลยว่ะ โอ้โดนตัวถูกต้องเลยอะ ไปครับ buff จากเจ้าเกลิกุนชุบฮะ แล้วก็ buff คืนเหมือนกัน buff 18ล้าน damage ว่ะกระหน่ำสีแดงทั้งคู่ครับเกาใส่กาโร่16ล้านกาโร่ไม่ตายฮะ เกลิกุนชุบก็เกิดจากผลของนกฟีนิกซ์รัวๆเลยเนี่ยไปครับบาทาโกเคสึเหยียบลงมาครับ55ล้าน damage ฝั่งคุณนารุโตะนี่โกเคสึเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมเหยียบแรงจัง เกาไว้เรื่อย เกียโรฮิวให้แฟดไปหนึ่งครั้งครับไปแล้ว เตะแรงมากเลยอ่ะโอ้โห93ล้าน damage เตะแรงจัดเลยครับ กาโร่กลับมาเกิดใหม่แล้วไปเลยครับ ulti ของกาโร่ครับเกาใส่แฟลชประกายแสงนะครับไม่เข้าอ่ะ ติดหนึ่งท่านผู้ชม ไปครับนกฟีนิกซ์ครับได้ ulti บ้างนะครับลูกไฟมันเหลือไงโจมตีไปก่อนครับ12ล้าน damage นะครับแต่ว่า Out of World เนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะเนื่องจากนกฟีนิกซ์เนี่ยมีภูมิคุ้มกันในตัวของมันเองนะครับก็คือป้องกัน Out of World นั่นเอง โจมตีไปเรื่อยๆครับนกฟีนิกซ์ตายลงอีกหนึ่งครั้ง ไปแล้วแฟลชประกายแสงขอลำดาบแห่งแสงหน่อยแล้วกันครับสวบไปหนึ่งครั้งครับลงมา33ล้าน damage นะเป้าหลักอย่างกาโร่ถึงกับแตกคุณผู้ชม ไปครับ เกาไปเรื่อย แฟลชประกายแสงสวนกลับมาครับก็ใส่กาโร่นะเป้าหลักโดนไปครับ51ล้าน damage คุณผู้ชมแล้วก็เพิ่มเติมไปอีก56ล้านนะฮะอีก5ล้าน6นะฮะ ก็เอาไปเรื่อยครับ เกียร์โลได้ตีครับวัดดวงอีกแล้วฮะ ถ้าโดนเกียร์โลนี่แย่เลยนะ52ล้าน อุ้ยเกียร์โลรอด อย่างเอาครับเกียร์โลรอดก็สวนไป เลดี้แบ็กสวนกลับคืนบ้างนะครับบับ15ล้าน damage นะครับเอาแล้วปิดตัวสวยด้วยนะครับกาโร่ตามไปเกาใส่เจ้าเกียร์โรครับ และฝั่งของคุณเลดี้แบ็กหรือว่าหัวหน้ากิลโลเนี่ยเขาใช้ผลของ passive เจ้านกฟินิกซ์หมดแล้วโอ้โห หายครับ เกียร์โลกับกาโร่หายเลยครับจะเอาอะไรไปชนะเนี่ย เรียบร้อยแล้วผู้ชมเหลือ3ตัวเมื่อไหร่นะครับจะเป็นการวน loop นะครับก็คือจะไม่สามารถต่อกรกับฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับคือผู้ชมจะไม่มีอะไรไปต่อกรกับเขาได้ถ้าเขายังเหลือเจ้าเกียร์โรร่าง2อยู่นะครับมันจะเป็นการวน loop ไปเรื่อยๆนะครับเราจะโดนยำจนเราตายนะในกรณีพลังที่มันใกล้เคียงกันนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าเราจะตาย นะครับก็ถือว่าหัวหน้ากิลเราเนี่ยแพ้นะครับแพ้แน่นอนเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มาชนะได้เลยนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนแพ้เลยแล้วกันนะครับเนื่องจากมันเป็นการวน loop และนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ